ทริปหนีหนาว เที่ยวทะเล แล้วเจอกันครับ หมู่เกาะสิมิลัน ภูเก็ต ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับผม สนามบินนานาชาติภูเก็ต เดี๋ยวเราเดินทางไปแวะที่พักกันก่อนนะครับผม ที่แรกที่เราจะไปนั่นคือพลาดไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือแหลมพรหมเทพ น่าจะเป็นสถานที่แรกๆนะครับ ไม่ว่าใครมาเยือนภูเก็ตเนี่ยจะต้องมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่เลย แต่เสียดายครับผม วันที่เดินทางมามรสุมเข้าพอดี ก็เลยเก็บภาพมาฝากครับผม ที่นี่แหลมพรหมเทพ ต่อมาสถานที่2นะครับ นั่นก็คือย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับผม เป็นเมืองเก่าเนาะต้องย้อนกลับไปเมื่อ 2446 ครับผม เป็นเมืองที่ทางชาวตะวันตกเนาะเข้ามาแล้วก็มาสร้างไว้นะครับ เป็นสถานประติมากรรมที่สวยงามมากครับ น่าท่องเที่ยวครับ ที่นี่ย่านเมืองเก่า ชิโนโปรตุเกส สวยงามครับสวยงาม ให้ความรู้สึกเราเหมือนเราอยู่ฝั่งยุโรปเลยครับ ก็ที่นี่น่าอยู่มาก ถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวมาสนใจก็แนะนำตรงนี้เลย ย่านเมืองเก่า ชิโนโปรตุเกส ภูเก็ตครับผม จากนั้นอีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือจุดชมวิวเขาลังนั่นเองในภูเก็ตเนาะเป็นจุดชมวิวที่เอาไว้ดูวิวในเมืองนะครับผม พออีกวันนึงเราก็เดินทางไปสิมิลัน
โอ้โดไอ้ดำ เมืองสาว
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน ครับผมทะเลสิมิลันนะครับ เป็นทะเลฝั่งอันดามันเนาะก็ทางอุทยานจะเปิดให้ท่องเที่ยว 6 เดือนนะครับผม อีก 6 เดือนก็เป็นช่วงมรสุมนะครับผม ใครจะมาเที่ยวก็ลองศึกษาข้อมูลให้ดีกันนะครับ จะได้ไม่ผิดหวังนะครับ ที่นี่สิมิลันครับผมวิวสวยมาก
คนตายนี่คนตายดำปิ๊ดปี
นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับผม เป็นจุดชมวิวของหมู่เกาะสิมิลันเนาะ ใครที่มาสิมิลันต้องมาที่นี่เลยครับผม ถัดมาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะพลาดได้เนาะ นั่นก็คือดำน้ำดูปะการังครับผม ทะเลฝั่งอันดามันครับผม ก็จะเหมาะกับการดำน้ำดูปะการังเนาะ ก็มีน้องปลาให้เห็นด้วยครับปลานีโม น้ำใสมากเลยครับผม แนะนำเลยครับ หมู่เกาะสิมิลันครับ จากนั้นก็พลาดไม่ได้เลยนะครับผมกับการเก็บภาพเนาะ แชะแชะแชะ happy ครับทริปนี้ happy จริงๆ อยากให้ทุกคนลองมากันเนาะหมู่เกาะซิมิลัน พออีกวันหนึ่งเราก็เลือกเดินทางนะครับผมโดยการเช่ารถยนต์เนาะ เดินทางไปยัง จังหวัดชุมพรนะครับผม เราเลือกที่จะไปเกาะเต่า เป็นภาพบรรยากาศวิวระหว่างทางครับผม ระยะทางจากภูเก็ตไปชุมพรเนาะประมาณ400กว่าโลครับผม ก็ขับรถอย่างมันเลยครับผม5 ชั่วโมงยาวๆเลยครับ นี่ก็ถึงที่ท่าเรือแล้วเนาะท่าเรือลมพญานะครับผมที่จังหวัดชุมพร ต้องนั่งเรือข้ามไปอีกชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมงครับผม นั่งแบบยาวๆเลย7 ชั่วโมงละรวมนั่งรถมา และแล้วก็ถึงแล้วครับเกาะเต่า จุดแรกที่เรามาเลยครับผมนั่นก็คือจุดชมวิวจรสุวรรณนะครับผม ที่นี่มีประวัติศาสตร์ครับผมคุณจรเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเนาะ สมัยก่อนที่แกมาเนี่ยแกก็เดินทางไปทั่วครับเดินไปมั่วเลยสุดท้ายก็มาเจอจุดชมวิวนี้ก็เป็นที่มาของชื่อจรสุวรรณนั่นเอง ก็แวะเก็บบรรยากาศครับผม มื้อแรกของวันนี้เกาะเต่า วันที่2บนเกาะเต่าครับผม เราก็เลือกเดินทางไปยังอีกเกาะหนึ่งนั่นก็คือชื่อว่าเกาะนางยวนนั่นเองครับผมเป็นเกาะที่ใกล้ๆกับเกาะเต่าเนาะ เป็นเกาะที่ พลาดไม่ได้เลยครับถ้าคนที่มาเกาะเต่าเนี่ยต้องไปที่เกาะนางยวนครับผม ก็ไปชมกันครับผม ถึงแล้วเกาะนางยวนครับผม ไปดูบรรยากาศข้างในกัน เดี๋ยวจะพาไปชมวิวบนเกาะนางยวนกัน Let's go ระยะทางประมาณ 400 เมตรนะครับผม เดินขึ้นเขาอย่างเดียวเนาะ ก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่เชื่อลองฟังเสียงดู และแล้วก็มาถึงจนได้ครับ จุดชมวิวเกาะนางยวนนั่นเอง เห็นไหมวิวโคตรสวยเลย พอเห็นบรรยากาศแล้วก็หายเหนื่อยเลยครับ ชื่นใจ สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือเก็บภาพนั่นเองครับผม เก็บภาพความทรงจำกลับบ้าน จากนั้นก็เดินทางชมวิวรอบเกาะครับผม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับ ที่เรานั้นชอบเล่นกันบนเรือเนาะ บนเกาะเต่าครับผม เอาสักหน่อยสักหน่อย เอาสักขอบเลย มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วย แล้วมีพายเรือคายักด้วยเนาะ บนเกาะเต่าก็ต้องเจอเต่าด้วยสิ อันนี้ถ่ายจากมือถือพี่เขาเนาะ แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่พลาดไม่ได้เลยเนาะ นั่นก็คือดำน้ำดูปะการังนั่นเองครับผม เกาะเต่าเนี่ยจะอยู่ฝั่งอ่าวไทยเนาะ น้ำก็จะขุ่นๆหน่อยครับผม เพราะว่ามี มรสุมเข้าด้วยครับ ช่วงที่ไปครับ ก็เก็บภาพหน่อย ดูปะการัง สมบูรณ์นะถือว่าสมบูรณ์ น้ำจะขุ่นๆหน่อย เบบี้ชาร์กเนี่ย ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ลาแล้วครับ เกาะนางยวน ไว้เจอกันใหม่ครับผม เมื่อมีโอกาส เก็บภาพบรรยากาศความทรงจำกลับบ้านด้วย กับเพื่อนคู่ใจครับ กับเพื่อนรู้ใจ ช่วงค่ำๆครับผม เราก็เดินเล่นที่ถนนคนเดินเกาะเต่า ที่นี่จะมีแต่คนต่างชาติเต็มเลยครับ ส่วนใหญ่เป็นฝั่งยุโรปเนาะ ใครที่ชอบสายฝอแนะนำที่นี่เลยครับ ที่นี่เกาะเต่า นอกจากถนนคนเดินเนาะ ก็ยังมีกิจกรรมควงไฟบนชายหาดเนาะ ก็หวัดเสียวดีครับผม ไปชมกัน
เดี๋ยว มา สวยสวยสวย
ค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนสุดท้ายครับ ที่เรานั้นจะใช้ชีวิตบนเกาะเต่าครับผม ก็ happy ครับไม่ผิดหวัง ก็อาจจะมีมรสุมเล็กๆน้อยๆครับที่เป็นอุปสรรคบ้างเนาะ ก็รวมๆแล้วก็ happy ครับผม ไว้มีโอกาสไว้เจอกันใหม่ครับผม วันถัดมาแล้วก็พร้อมเดินทางกลับบ้านเนาะ ก็ถึงเวลากลับฝั่งกันครับผม ก็ต้องนั่งเรือเช่นเคยครับผม เกือบ2 ชั่วโมง บันเทิงครับบันเทิง แล้วเจอกันครับผม อดทนกันมา2 ชั่วโมงครับผม ก็ถึงฝั่งแล้วครับ ก็เดินทางกลับไปยังภูเก็ตครับผม ระหว่างทางก็แวะถ่ายรูปเก็บความทรงจำครับผม ที่นี่เขื่อนเชี่ยวหลานครับผม ก็เสียดายครับที่เข้าไปในเขื่อนไม่ทันเนาะ อดรีวิวให้ดูเลยครับผม ก็ไว้โอกาส หน้าเนาะ ต้องมาให้ได้ครับ ที่นี่เขื่อนเชี่ยวหลานครับผม ยังมีอีกที่หนึ่งครับที่จะต้องไปครับผม นั่นก็คือบ้านเขาหลักซีฟู้ดที่พังงาเนาะ นี่เมนูเด็ดเขาเลยครับผม ก็ทริปนี้ก็กินอิ่ม นอนอิ่ม พักอิ่ม เที่ยวอิ่ม ใช้ตังอิ่มครับ เรื่องตังนี่ใช้อิ่มแบบจุกๆเลยครับ จุกท้องเลย <laughs> และแล้ววันสุดท้ายก็มาถึงครับผม ที่จริงอยากจะเที่ยวต่ออีกสักวัน2วันนะครับ แต่กระเป๋าตังค์ไม่เข้าใจครับผม <laughs> ก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ตัวเองเนาะ
对哟，吃点那回来。
แล้วเจอกันครับผม เจียงไฮ้บ้านเฮา ปากันเดอร์ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับ ที่ติดตามชมมาถึง สุดท้ายนี้ครับผม ก็เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับสำหรับ ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ บ๊ายบาย